สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม PUBG Lite อีกแล้ว How to แกล้งเพื่อนยังไงให้หายเครียด ปอลอ แกล้งจริงเด๋อจริงไม่มี stand-in นะจ๊ะ บอกเลยวันนี้ฟิตปัง กี่คิวดีวันนี้กี่คิว
เลยวันนี้ กี่คิวอ่ะ
กี่คิวดี เออ
ยี่สิบ
อ่าได้ได้ได้ ถ้าไม่คิดว่าสูงไปอะนะ <laughs> ไอคิวนี่คือนับบอทหมดนะ กูนับหมดนะ
เออกูกูนับหลายเกมนะ
ฮะ
กูนับหลายเกม
<laughs> นับหลายเกมเหรอ
นับหลายเกมเกมหนึ่งกูคิวได้ประมาณห้า
เฮ้ยชุดเท่ว่ะ
อ่า
มาจากฮอกวอตส์เหรอ
อ่าใช่แล้วตื้อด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 ื้อตื้อดื้อ ไอ้เหี้ยว่าแล้วต้องเล่นด้วยนะ เล่นเกมไวป่ะเกมไวไหมเกมไว
โอ้โห โอ้โห ฮะ
เกมไวไงทำภารกิจไงเออ
เกมไวเออที่จริงถ้ามึงจะเล่นเกมไวมึงไม่ต้องลงแบบบ้านแยกๆเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะ
โอ้ยโอ้โหไอ้ ขาหักหลังจากที่หลังจากที่กูเลิกเล่นกับมึงไปสักพักหนึ่งเว้ย กูก็ต้องไปสอบต่อ
เออ
<laughs> อาจารย์แม่งทักมา สบายดีไหมไอ้ ทักกูคนเดียวด้วยนะ
เจริญพร
เจริญพร
อาจารย์คิดอะไรกับมึงวะเนี่ย
เออน่าดิ
ต้องไปบอกอาจารย์ไหมว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน
ผู้หญิงผู้หญิงในเซกไม่เห็นมีใครทักมาหากูอย่างนี้เลยมีแต่อาจารย์
<laughs> ผู้หญิงผู้ชาย
อาจารย์ผู้ชาย เอ
<laughs> เอาแล้วไอ้เหี้ย <laughs>
อเอาแล้วทีม
ร้องสลั่นเลยเดี๋ยวพาร้องสาวบางโพอะสาวบางโพนี่โก้จริงๆอะ เฮ้ยมาร์ค
อะไร
หนึ่งร้อยสิบนาฬิกา
หนึ่งร้อยสิบ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยบัว
โดนโดนโดนเออโดนโคตรเก่งโคตรเก่ง
โดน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 
มีอีกปะ อุ้ยมี
มีเหรอ
<laughs> มีมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วหาก่อนเอาเพื่อนมันก่อนแล้วกัน
เฮ้ยระวังระวังแถวนั้นเต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เออเต็มเลยแถวมึงอ่ะแม่งวิ่งกันเยอะแยะเลย
มารับหนูหน่อยหนูกลัว
ไม่รับไม่รับคนกำลัง ทำธุระส่วนตัวอยู่ เฮ้ยเห็นเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า
ปืนพกยิงไม่เอากระจอกใช้ เอ เค
เอ เค อะไรนี่คือปืนพก
เอ เค เอ็ม อะนะ
มึงมองไงเป็นปืนพกเอ้ยไม่ใช่โทษมึงมองไงเป็นปืน เอ เค วะ
ก็มันเขียน เอ เค เอ็ม
เฮ้ยปืนพก อ๋อ เอ้ยเปิดเพลงดิ ภาษาบางโพนี่โก้จริง
มึงเลิกร้องเพลงไอ้นี่สักทีดิรำคาญ เดี๋ยวกูยิงอัดรถเลยมันยิงได้นะเว้ยมึงรู้ป่ะ
ยิงได้เหรอ
เออกูเคยยิงไอ้แสงตอนมันนั่งอยู่บนรถอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ พอ มึงจอดดีๆก็ได้
การจอดที่ดีอ่ะ มันต้องจอดกันแบบนี้ เฮ้ยไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยถอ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 ยดิวะ
ใครใคร ถอยเนี่ย ถอยอะไรใคร อะไรของมึง
เปล่ากูตาลายกูนึกว่าข้างหน้าเป็น airdrop
โลกโลภขึ้นสมองเห็นไหม
เอโต
นี่
อุ้ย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 
ลองลองปืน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 
ไม่ไม่กูได้ยินเสียงกูอยากบวกกูอยากบวกกูขอตัวละ
ลงมาดิ แล้ว อ่าแล้วมึงก็ทิ้งให้กูเดินไปคนเดียว
อะไรจ๊ะ
ดูดิ ดูดิมันเอา เอ็ม สี่ ไล่ยิง
เอ็ม สี่ อะไรปืนพก
พกก็เฮียแล้วมันขึ้นอยู่ เอ็ม สี่
อยากไปเที่ยวโพชิงกิว่ะมาร์คพาทัวร์หน่อยได้ปะ
ไปดิไปโพชินกีกัน
ไป
มึงเอาคันนั้นไปจริงๆเหรอ
เออจริง
โอ้รถรถดีๆก็
รถหล่อเท่
เอ้ยยังจะชนกูอีก
รถมันหล่อเท่
เรียบร้อย
ว้าว
อือหือเราอาจจะ
ว้า ว
โอเค
ว้าว
โอเคโอเคเราอาจจะตายกันด้วยสิ่งนี้แหละเฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ยเชี่ย ข้างบนเขาข้างบนเขาสามสามศูนย์
โอเค
ใส่จุดเก็บเสียงด้วย มาร์คดูไว้เดี๋ยวกูขึ้นที่สูงก่อน
โอเค ยิงตัวไหนวะ โอ้เฉียวหัวไปหน่อยนึง อืมยิงโดนกูแต่ไม่โดน เห็นยังเห็นยัง
ไม่ไม่ไม่เห็น นอนไว้นอนนอนนอน เดี๋ยวกูปาระเบิดควัน
โอ้ ไปไหนดิ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูอยู่หลังมึงระวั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 ง มาร์คถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา เร็วถอยออกมามันยิงอยู่มันยิงอยู่
ไปไปไป เห็นยัง
ไม่ไม่ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
โอ้โห
โอ้ยยิงไกลว่ะ หนีหนีหนีเชี่ยเฮ้ยกูต้องทิ้งรถละ
โอ้โหเขาบ้าเลย
ระวังระวังระวัง
โอ้ย
โอ้เป้าวะ
บางทีมันอาจจะเห็นเราเป็นเส้นๆก็ได้นะเว้ย
อุ้ยเชี่ย
โดนเหรอ
โอ้ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ เฮ้ยยิงโดนได้ไงวะ
โหดจัด
มึงอยู่ตรงไหนมึงถึงเห็นกูอยู่ในบ้านตรงเนี้ย
กูเก็บระเบิดควันแป๊บเดี๋ยวได้ใช้แน่ มาร์คเรากำลังถูกขัง เฮ้ย มาร์คซ่อนตัวไว้
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเห็นกูได้ไงตรงนี้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้มึงยิงเหรอ
เออกูยิง
ยิงทำไมวะเอาไว้คูณหกเอามีคูณสี่ปะ
มีแค่คูณสามว่ะ
ช่างมัน
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ แม่งเอ้ย
เชื่อกูไหมบ้านหลังนั้นอะ กูว่าเราต้องเข้าวงเว้ย
เราต้องเข้าวงเราต้องเข้าวง ไม่มีรถด้วยเชียร์แล้วไงมาร์คที่หายละเราต้องเดินอ่ะ
หมดหมดทางสู้ละ หมดทางสู้ละวิ่ง
เราต้องเราต้องเดินเราต้องเดิน เราต้องวิ่งอย่างด่วนเลยมันอยู่นอกวงเว้ย มันคงไม่มีเวลามายิงเราหรอก
มันอาจจะวิ่งไวก็ได้ไงมันเลยไม่กลัวไง
มาร์ควิ่งใส่สีขาวเส้นสีขาว
ระหว่างโดนวงบีบตายกับโดนโปรยิงตายจะเกิดก่อนกัน
โอ้
โอ้โหมันยิงมาอย่างต่อเนื่องครับ
ไม่โดนก็ดีแล้ว
กูตายด้วยเลสโซนก็ได้นะ <laughs> กูรู้สึกมีศักดิ์ศรีว่าโดนโปรยิงตายว่ะ อุ๊ยโดนไปนัด
เฮ้ยมาร์คเร็วรีบยารีบยาเร็ว
เออยาก่อน ไป
เฮ้ยทันหรือเปล่ามียาใหญ่เปล่า
มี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 ดูดิเลือดกูเยอะมึงละ
เออโอเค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 วิ่งหารถเลยวิ่งหารถเลย แย่ชิป
ไอ้เหี้ยเจออะไรวะ มันยิงจากไหนก็ไม่รู้เว้ย
มาร์ครีบฮิวเลย กูหารถให้กูหารถให้ อย่าตายนะเว้ยมันกูรู้สึกผิดนะ เฮียไม่มีรถเลยมาร์คเราต้องจ้ำอ้าวอย่างเดียวแล้วว่ะ
อืมกูได้ยาอีกรอบเดียว
มึงมาหากูนี่ เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องมึงเดินมึงเดินมาเลย
ไม่ กูจะถึงกูจะเข้าวงแล้ว
เออเอองั้นเดี๋ยวกูเหลือกูคนเดียวที่กูต้องไป
แล้วกูก็เจอรถแล้วด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย ขับเข้าวงเลย
<laughs> No, no, no.
จี้สัตว์เคย
โอ้โห โอเค อุ้ยเชี่ย มาร์คขับรถยาวๆเลยมึงเฮ้ย เออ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 ไม่โดนวงก็ขับเลยไม่โดนวงก็ขับยาว
ไอเชี่ยโดนไอเชี่ยโดนชิบหายแล้ว กูต้องฮิวกูต้องฮิวก็อืมช่างมันเถอะ
ๆไปเร็วรีบไป เออฮิวฮิวก่อน
ไม่ทันละ โห
แล้วมึงขับไปไหนน่ะสี่ร้อยเมตรน่ะฮะ ไม่นะมาร์คไม่อย่าตาย
เออมึงจะชนกูแล้ว
ไม่นะ มาร์คทำใจดีๆไว้มาร์ค เราจะต้องรอดไปด้วยกัน
ไม่ทันวะตายวะ
โอ้ไม่ มาร์ค กูมีอะไรจะบอกมึงเว้ย
เออ
กูเป็นคนยิงเอง
อะไรยิงตรงไหนยิงกูอะนะ
เออ ที่จริงนะเว้ย
เออ
ตั้งแต่แรกเลยเว้ย
ยิงกูทำไม ไม่เข้าใจจริงๆเลย แม่งเชียนี่ เล่นเกมเร็วอะ เกมเร็วอะ พ่อมึงแล้วก็ตายโง่ๆ โอ้ยโง่
<laughs>